สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำคลิป random นะคะ เป็นสาส์นจากจักรวาล จักรวาลอยากบอกอะไรกับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาดูพลังงานของคนที่เข้ามาดูค่ะ พลังงานของคุณเป็นยังไง The Wheel of Fortune สองเหรียญ เก้าดาบ ได้สำรับเป็นเจ็ดไม้เท้านะคะ มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่พลิกชีวิตจากดีเป็นร้ายจากร้ายเป็นดีนะคะ แต่ไม่ว่าความเปลี่ยนแปลงนั้นมันคืออะไร สุดท้ายมันจะผ่านไป ไม่มีอะไรที่อยู่ยงคงกระพัน ไม่มีสถานการณ์ใดที่มันจะเป็นแบบนั้นไปตลอดกาล หากตอนนี้คุณอยู่ในสภาวะที่เครียด นอนไม่หลับ มีเรื่องให้กังวลมากมาย ไพ่บอกว่าทุกอย่างจะผ่านไป เหมือนกับธรรมชาติที่มีกลางวันกลางคืน นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ในทุกๆวันค่ะ เรามีชีวิตอยู่ในวันนี้ และทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพื่อพรุ่งนี้ที่ดีกว่าเดิม เพื่อพรุ่งนี้เรามองย้อนกลับมาในเมื่อวาน เราจะรู้สึกไม่เสียใจ ความกังวลต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การงาน ความสัมพันธ์ก็ดี ถ้าหากเรายังมีหวังในการเดินหน้า และเชื่อว่าแสงสว่างกำลังรอเราอยู่ข้างหน้า คุณจะมีพลังในวันนี้ พลังของคุณจะเกิดขึ้น การอยู่กับปัจจุบันนะคะ การยืนหยัดเพื่อตัวเอง ตอนนี้ไม่ว่าใครจะเป็นยังไงหรือว่า แบบคนอื่นจะมองคุณยังไง คุณไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ใจ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องใส่ใจตัวเองมากที่สุด คุณจะต้องปกป้องใน ในสิ่งที่คุณต้องการ ความอิสระ ความมั่งคั่ง การเดินทางในเส้นทางที่คุณเลือกเอง คุณจะต้องเป็น คนที่ขับเคลื่อนด้วยตัวเองนะคะ ถ้าหากเราเดินในเส้นทางที่คนอื่นชี้ให้เนี่ย แล้ว แล้วมันเกิดผิดพลาดขึ้นมา คุณอาจจะรู้สึก เสียดายที่ เอ๊ะ ทำไมเราไม่เลือกเอง เพราะถึงแม้ว่า เส้นทางที่เราเลือกเองมันจะ ล้มเหลว คุณก็ไม่เสียใจ เพราะว่านี่คือสิ่งที่คุณเลือกเอง คุณจะไม่โทษคนอื่น แต่คุณจะรู้ว่าทางที่คุณเลือกเนี่ย มันส่งผลยังไง แล้วถ้ามันผิด ถ้ามันยังไม่ใช่ คุณก็แค่เปลี่ยนทิศทางเท่านั้นเอง ยังมี สิ่งมากมายนะคะ ที่รอให้คุณไปทดลอง มันถึงเวลาของคุณแล้วนะคะ ปรับตัวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อคุณปรับตัวและยืดหยุ่น คุณจะรู้สึกใจสบาย แล้วก็ใจเย็น พอใจเย็น คุณจะเริ่มมีสติ สติปัญญาก็จะเกิดค่ะ ความเปลี่ยนแปลงนะคะ เกิดขึ้นด้วยเหตุผลบางอย่าง สิ่งที่เราสามารถทำได้เนี่ยก็คือ น้อมรับในความเปลี่ยนแปลงนั้น และปรับตัวไปตามสถานการณ์ เลือกสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดให้กับตัวเอง เลือกสิ่งที่จะไม่ทำให้ผู้อื่น เดือดร้อน โดยยืนอยู่ใน จุดยืนนะคะของตัวเอง โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณเพิ่มเติมนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณเพิ่มเติม ข้อความที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณเพิ่มเติม ราชาถือเหรียญ เด็กถือเหรียญ อ้อ เด็กถือดาบค่ะ โทษที ราชินีถือดาบ แปดดาบนะคะ สามดาบ ไพ่ดาบขึ้น เยอะพอสมควร ใต้สำรับก็เป็นดาบสองใบเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคค่ะ ทุกคน ทุกคนดูไพ่ใบนี้นะคะ ราชาถือเหรียญ คุณรู้สึกยังไงบ้างคะ เมื่อเห็นไพ่ใบนี้ คุณพร้อมที่จะเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นเสมอ หรือคุณอยากจะเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่น คุณ ถ้าหากคุณเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ คุณก็อยากที่จะเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ เป็นที่พึ่งพิงทั้งทาง ทางจิตใจ ที่พักพิง การเงินอะไรพวกนี้ค่ะ ทีนี้เรารู้สึกว่ามันมีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณ รู้สึก ตัน รู้สึกอยู่ในทางตัน ไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะเป็นอะไรนะคะ คุณรู้สึกเจ็บปวด คุณ คุณอาจจะ ไม่สามารถที่จะก้าวข้ามมันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในตอนนี้ เพราะฉะนั้นมันเลยมีความ ติดขัดอยู่ในภายในจิตใจ เหมือนจะออกไปได้ แต่ก็ออกไปไม่ได้ เหมือนจะ move on ได้ แต่ก็ยังอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าความเจ็บนั้นมันอาจจะ มันอาจจะเจ็บปวด แล้วก็ฝังอยู่ในจิตใจลึกๆ ไพ่ขึ้นมาเป็นเด็กถือดาบ แล้วก็ราชินีถือดาบ สอง สองคนนี้ค่ะ เขามี เขามี เอ่อ นิสัยที่ต่างกันอยู่อย่างหนึ่งนะคะ คือ เขาเด็กเนี่ยจะมีความเอาแต่ใจมากกว่า ใช้เหตุผลแบบเอาตัวเองเป็นใหญ่นะคะ ส่วนราชินีถือดาบเนี่ย เขาจะมีความ ความรู้อะตัดสินใจ ในแบบที่รู้ว่า อะไรถูกอะไรผิด อะไรเหมาะสมไม่เหมาะสม ไม่ใช่ความเด็ดเดี่ยวที่เอาแต่ใจ แต่เป็นความเด็ดเดี่ยวที่ เข้าใจ สถานการณ์รอบข้าง และเข้าใจตัวเองว่าตัวเองต้องการอะไร เพราะฉะนั้นในตอนนี้ คุณจะต้องเป็นเหมือนราชินีถือดาบ สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ คุณไม่อาจควบคุมสิ่งต่างๆได้ทุกอย่าง แต่คุณควบคุมการกระทำของตัวเอง ควบคุมสิ่งที่เราคิด เราสามารถที่จะนำพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ที่ดีได้ อย่างเช่นถ้าสมมตินะคะ ยกตัวอย่าง สมมติคนคนหนึ่งตกอยู่ในสภาวะที่เครียด คนคนนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง เพื่อที่จะออกจากวังวนความเครียดนี้ หนึ่ง เขาสามารถที่จะออกไปเดินเล่นสวนสาธารณะ อยู่กับธรรมชาติให้จิตใจได้ผ่อนคลาย สอง เขาสามารถที่จะอยู่ในบ้าน ดูทีวี หมกตัวอยู่ในห้อง สาม เขาสามารถที่จะพึ่งพายาเสพติด แอลกอฮอล์ อะไรต่างๆ ที่ทำให้มึนเมาจะได้ไม่ต้องมีสติรู้และสัมผัสกับอารมณ์ที่แท้จริงของตัวเอง สี่ เขาสามารถที่จะขอความช่วยเหลือ อาจจะหาคน อาจจะโทรหาญาติพ่อแม่พี่น้อง คนรัก พูดคุยเพื่อที่จะพูดในสิ่งที่อัดอั้นอยู่ในใจ เพื่อให้ตัวเองรู้สึกโล่งมากขึ้น แน่นอนว่าสี่ตัวเลือกนี้ค่ะ มันเป็นแค่ตัวเลือก ตัวเลือกที่เราไม่อาจรู้ได้ว่าเมื่อเราทำไปแล้วเนี่ย ผลที่ตามมา มันจะเป็นในรูปแบบไหนต่อ แต่เราพอที่จะเดาได้ว่าแบบไหน มันจะนำไปสู่ผลที่ดีกับผลที่ไม่ดีนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณก็คือ ทุกอย่างมันจะผ่านไป ความเจ็บปวดเหล่านั้น มันจะกลายเป็นบทเรียน มันจะกลายเป็นอดีต ให้มันเป็นเหมือนสิ่งย้ำเตือนได้ว่าเราจะเดินหน้าต่อไปแบบไหน แล้วก็พลังงานอีกอย่างหนึ่งที่เราสัมผัสได้นะคะ ก็คือพลังงานของพ่อแม่ลูก อืม มีพ่อลูกแล้วก็แม่ ถ้าหากคุณนะคะมีครอบครัวแล้ว แล้วคุณรู้สึกว่าสถานการณ์ในครอบครัวตอนนี้มัน มันเหมือนหม่นๆนะคะ สิ่งที่พอจะช่วยได้นะคะ ก็คือการถอยออกมาหนึ่งก้าว ให้ช่องว่างระหว่างกัน อย่าลืมว่าการกระทำของเราคำพูดของเรา มีผลกระทบนะคะ ต่อคนรอบข้างแน่นอน ถ้าหากเราพูดแรงลูกก็อาจจะเสียใจ ถ้าหากเรา เผลอไปตีหรือว่า แบบไม่ทันยั้งมือทำอะไรที่มันรุนแรงเนี่ย โหผลที่ตามมาคือหนักหนาสาหัสนะคะ มันอาจจะไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้ว ในเรื่องของความรู้สึก เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะพูดอะไรทำอะไรขอให้คิดก่อน ลองนึกเวลาที่เราแบบ มีอารมณ์โกรธโมโห ลองนึกย้อนไปถึงวันเวลาดีๆในอดีตมันอาจจะทำให้เรา มันอาจจะฉุดเราได้ฉุดเราออกมาจากอารมณ์รุนแรงนั้นได้นะคะ ความรุนแรงไม่ไม่ได้สร้างผลดีอะไรเลย สติปัญญาความใจเย็น ความเข้าใจต่างหากนะคะที่ทำให้ สถานการณ์มันดีขึ้น โอเคค่ะก็ นี่ก็เป็นข้อความสำคัญนะคะที่จักรวาลอยากส่งถึงคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ถ้าหากคุณได้รับฟังข้อความนี้ แสดงว่า นี่อาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นะคะ ขอให้ ชีวิตของคุณต่อจากนี้ มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข คิดดีได้ดีทำดีได้ดีเจริญรุ่งเรือง ในทุกๆด้านนะคะ ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ